สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าตายชนบทมาแล้วมาหาเล็มผัก มาหาเล็มผักไปกินวันนี้มีน้ำพริกปลาทู เล็มเอาเดี๋ยวถอนเอาต้นหอมแถวๆนี้แหละเพื่อนๆไม่ใช่น้ำพริกปลาทูเดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวไปบอกว่ามีอะไร เดี๋ยวจะถอนเอาแต่นี้เดี๋ยวจะเอามาปลูกไม้เสริม มาเอาแรดิช มาเอาแรดิชเพื่อนๆเอาไว้เดี๋ยวมันแก่ทิ้งเอาไว้ ต้อนรับคน เมืองนอก <laughs> เอาไว้ต้อนรับคนกรุงคนกรุงจะได้กินบ้านี่มันจะแก่ทิ้งนี่ ถอนแรดิชกัน ผักชี เอาผักชี ยายมีผักต้มอยู่แล้วแหละมีผักต้มมั่งแล้วแหละแต่ว่า จะมาเอาแรดิช ต้มอยู่กำลังต้มผักอยู่เดี๋ยวจะเอาใบ เรดิชไปต้มด้วย เนาะเดี๋ยวจะเอาใบแรดิชไปต้มด้วย เยอะแยะแล้วนี่ ผักขม ไปแล้วแหละแค่นี้นี่ผักชีเริ่มแก่แล้วเด็ดยอดมันไปกินไม่ให้มันออกดอก เนาะให้มันขึ้นมาใหม่ เด็ดยอดมันไป เด็ดยอดมันมันจะได้แตกใหม่มันจะได้ไม่แก่ เนาะ กำลังสวยเลย ไป แค่นี้แหละเดี๋ยวมีผักกันจองอีก ผักกันจอง เพื่อนๆโอ้ย ยายอยากกินข้าวนอกบ้าน <laughs> กินข้าวข้างนอกบ้านแต่ว่าแสงมันไม่ให้เนาะนี่น้ำพริก ปลาร้า แค่นี้แหละเพื่อนๆแค่นี้ก็ นะ ปลาทูสดทอด อร่อยปลาทู น่าเสียดาย ยายไม่รู้ว่ามันจะอร่อยยายซื้อมา มันก่อน ไปโลตัสซื้อมาตัวละ19 บาท มีไข่ด้วยอร่อยอร่อย น่าเสียดายซื้อมาน้อยโพด ซื้อมาหลายตัวอยู่แต่ว่า น้อย <laughs> อร่อย ไม่ต้องน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาร้า แล้วก็เอาปลาทูมาจิ้มจิ้มโอ้ ตำแบบยายตำไปเมืองนอกอะนะคั่วหอมคั่วกระเทียม แล้วก็ตำแล้วก็ใส่ปลาร้า ผักต้ม มีมะเขือ ผักกันจองเนี่ย ว่าจะกินสดก็ เขาบอกว่าให้กินผักต้มมั่งก็เลยต้ม อร่อย กินแค่นี้พอแล้วจ้ะ หนูเอาเตามา จะย่างกุ้งกิน มันไม่ยังไม่อยากอะ ผักกันจองเขากินกับส้มตำรู้จักไหมนะ ยายมาจากบ้านยายจินตราที่ยาย จะไปหามานะ ร้อน นะ กินได้แต่แค่นี้แหละอร่อยเพื่อนๆกินอย่างอื่นก็ไม่อร่อย เหมือนยายพร เคยบอกว่ามีผัดมีน้ำมีผัดมีแกง ก็ สู้น้ำพริกไม่ได้ คนอีสาน คนแถวบ้านยาย เกือบทุกครัวเรือนเนี่ย มีผัด มีแกง ก็อดที่จะมีน้ำพริกไม่ได้ อ่อนๆผักชี อย่างนี้กินข้าวลืมอิ่มจริงๆแหละ กินข้าวลืมอิ่มจริงๆแหละ กินคนเดียวเนี่ย ลูกชายก็ไม่กินแบบนี้ <laughs> ฝรั่งก็ไม่กินแบบนี้ เสร็จเราคนเดียว ของอร่อย มาเด้อ มาชิมใบแรดิชต้มให้ดูหน่อย ต้มทีหลังเพื่อนมันยังไม่นิ่มเท่าไหร่ พอตอนที่ยายไปเก็บแรดิชยายต้มผักกันจองต้มมะเขือไว้แล้ว ต้มไว้แล้ว อันนี้เอามาใส่ทีหลังเขา ใบแรดิชมันก็คล้ายๆผักกาดอะไรเพื่อนๆ มันก็อร่อย มันก็ผักกาดนี่แหละ เนาะ มันไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่นะไม่ฉุนเหมือนผักกาดเขียวนะ กินเกือบทุกวันอย่างเงี้ยนั่นแหละ กินแต่อย่างนี้อย่างนี้จะถ่ายคลิปอะไรให้ถ่ายคลิปกินอะไรให้ FC ดูละ <laughs> เพราะมันกินเหมือนเดิมเหมือนเดิม อร่อยจริงๆเด้อไม่ได้โกหกเลย ผักชีก็ โตแล้วแต่ก็อ่อนๆ เพราะเขาอยู่ในร่ม กรอบ เขาไม่แข็งนะจริงๆแล้วแก่แล้วแต่เขาไม่แข็ง ผักอันนี้กินกับส้มตำ ดิบนะอร่อย กินกับส้มตำ โอ้ยห้ามือห้านิ้วแล้วด้วยนะ ลืมกินแรดิช เดี๋ยวเด้อแรดิชกินทีหลัง จกปลาทูก่อน นี่แหละกับข้าวแซ่บ ส้มตำน้ำพริกแบบนี้กินได้ทุกวันไม่เบื่อ แดงหมดเลย คุณ เริ่มจะแก่แล้วเนี่ย เริ่มจะแก่แล้ว ฉุนมากเลย ถ้าใครไม่ชอบกินไม่ได้เด้อเพื่อนๆแรดิชเนี่ย ถ้าใครไม่เคยกินก็ลองกินหัวไชเท้าดิบดูก่อน เฮ้ย เผ็ด เผ็ด เผ็ดมันหอมใหญ่เลย ปลาทูนี่ก็สดสด สดสด แค่นี้แล้ว เดี๋ยวขอกินคนเดียวดีกว่าเดี๋ยว FC หิว <laughs> เดี๋ยว FC อยากตามขอกินคนเดียวก่อนเด้อ ได้เอากระดาษมา อร่อย ผักต้มผักลวกผักสด มีหมด คิดถึงคิดถึง